สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาอยู่กับ
Number 6.
รายการ Boy Hacker Gaming รับบทเอเลี่ยน
I remember this one. Mr.
นะครับตอนนี้
Weyland thinks there might be something special about it. Let's see if he's right.
ให้ทำอะไรเนาะ
Basic responses first. Simply orient your head in the direction indicated.
อ่านอังกฤษไม่ออกไม่รู้ เอาที่ดูตามคลิป
See? Watch her track my hand. Obedient. Very good. On to the next test.
โอเค เจ็บคอเอามันปล่อยแล้วได้เดินสักทีรู้สึกว่า
A xenobiological marvel.
เคยเล่นเอเลี่ยนจบไป 4-5 รอบแล้วเนี่ย ก็น่าจะเล่นคล่องอยู่
Excellent. Watch. These things can move on any surface.
อะไร หรือ เมาส์3โค้ดเมาส์3ครั้งอะไรปีนจำได้
Just as I predicted. Gracefully done, Six.
เมาส์3 ครั้งเมาส์3ครั้งอยากกระโดดอ่ะโอ้แหลกแหลกโอ้ถ่ายคลิปไปด้วยแหลก
You can jump too, can't you?
เลย ปรับแป๊บนึงปรับซะเยอะเลย normal ไป Continue อะไรสเปคบาร์กระโดดได้แล้ว
Now, send in the first test subject.
Are you mocking me? Won't anybody tell me what's happening?
อุ้ยมันส่งคนเข้ามาแอบเนียนเปล่าวะไม่เนียนหรอกเจอตั้งแต่หน้าเลย
I'm not going in there.
You are participating in vital research, my friend.
Doc Groves? What is this? Shit fly!
โอ้โอ้โอ้ว้าวว้าว
Yes.
งำงำ
An easy kill.
นั่นแหละ
Unmatched hostility.
โอ้โห พื้นฐานมาก
Unclouded by remorse. Mr. Weyland may have been correct about you.
ทำอะไรต่อวะ เมาส์2อ๋อ เมาส์2ทำลาย ไฟล์
This is interesting. A new strategy. Amazing. It knows the darkness is its ally.
ทำไมตรงนี้มันสว่าง
I can barely see you, Six. If I didn't know you were there. Bring me another test subject.
หายาวจริง
As long as I get paid, right?
เฮ้ย อยู่นี้มืดแล้ว แอบก่อน ยังไม่เห็นเราอะ
It's pretty dark in here.
อ๋อ ไม่เห็นจริง ด้วย
Can I get a flashlight? You just want me to fix the lights?
กดชิปเพื่อจ้องครับ กดเมาส์1คูบ กดเมาส์2เพื่อจึ้ง
A structurally perfect organism, no question. Send in another test subject, armed.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระตุกอีกละ
This should be more of a challenge for you, Six.
อ้าว คนนี้สู้สีแดงไปอันตราย ดูหน้าหน่อยสิ จะเดินอ้อมห้องแลบมันอ้อมสักไก่เลย เจอ เดี๋ยว เจอ
What seems to be the problem?
จ้องรอเลย พลังรังสีอำมหิต
What happened to the lights?
กดอาเพื่อเรียกรถ
Caution, Six.
ไม่เห็น ไม่เห็น
A strong indicator of intelligence.
There's always something.
But how do you know of the threat?
Okay, you got me here. Now what?
สปอย สปอย กดแล้ว
Mr.
จิ้มแม่ง
Weyland was right. Very good.
เฮ้ย หนีหนี
That's enough for today, I think.
หนีดิ เอาอะไรวะ นี่แม่เราเหรอเนี่ย ไดโนเสาร์หรือเอเลี่ยนวะเนี่ย เอาไม่ขึ้นไม่ได้วะ เออได้แล้ววิ่งด้วยความเร็วสูง
What's this? Trying to escape?
ปิดเร็วจริง
Hearing the call of the matriarch, no doubt.
เฮ้ยทำอะไรวะ
Gas it!
แก๊สโดนแก๊ส เอามาจากปั๊มไหนเนี่ย อ้าวภารกิจสำเร็จอยู่
Impressive, Six. Most impressive. Escape is not an option for you, however.
เฮ้ย Predator ช่วยหน่อย
Please, don't try it again.
ทำลายพลังงานดิ
What's happening?
เกิดอะไรขึ้น
Weyland's finally going to do it.
จ้าเอ๋ ดับเลยพลังงานจ้าเอ๋มันแรงจริง แรงมายันนี่เลย ออก รุด
Excuse me.
ออกได้แล้วตาย
The Xenomorph.
ตาย โอลิมปิกกับเอเลี่ยนคิดผิดแล้ว ตะคูบ เอาไม่ได้ หนี ไง วิ่งด้วยความเร็วแสงไปไหนตอนนี้ วิ่งด้วยความเร็วแสงครับรู้ดีแล้วไม่ต้องบอก ครับจะปล่อยเพื่อนๆกับเราเพื่อนๆของเรา ออกมา ออกช้าจัง ออกมาแล้วหนึ่งตัว ตา เพื่อนช่วยหน่อย ตูม ไปไหน ตายหมด ไปไหน
All facility staff, this is Dr. Groves. We have
อาจจะข้ามฉากไปเอ้ย ตามผู้ผมป้อมปืน เอ้ยไม่ต้องกลัวนี่หว่าเราโปรครับชื่อค่ายเราก็บอยแฮกเกอร์แล้ว กลัวอะไรเหรอ ชื่อ channel เราแฮกเกอร์ ไม่เด็ก ไม่เด็ก ไม่เด็กไม่มีเมียผู้ใหญ่แล้ว เด็ก <laughs> เล่นไร ไป โอ้เหมือนหัวจริงเอเลี่ยน วิ่งด้วยความเร็วแสง เฮ้ย อันนี้ให้ takedown เหรอ โอ้ยกระตุก takedown แบบซึ่งหน้าเลย นี่ไง takedown ซึ่งหน้าทำเป็นว่า ใครๆก็ทำได้เว้ย ต่อ นำไปด้วยความเร็ว อย่าไป catch Predator ต่อ ไม่อยากจะ catch มนุษย์เลยมนุษย์ไว้ catch มนุษย์โคตรยาวเลย cutscene
Matriarch's holding facility.
ไม่เป็นไรวะ อย่าเราในก้าแทงตูด ลุก อะไร กลัวอะไร อย่าเราในก้าอีกรอบ อ้อลึกอีก พวกแตก ไปด้วยความเร็วครับ เฮ้ย ปล่อยแม่ครับ โอ้ไข่แม่ใหญ่มากเลย ไฟฟ้าช็อตด้วย โอ้ดึงอย่างนี้เลย ไปไดโนเสาร์ออกแล้ว จะไปไหนต่อ เฮ้ย Android สวัสดี Android ไม่ได้เจอกันนาน Android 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 ทำไมไม่ใช้ Apple ล่ะ ง่ำ เอ้ย แล้วพวกเราหายไปไหนหมดวะ ไปเปิดประตู แม่โรคหอบหืดอะทำไมหายใจแรงอะ ออกมายังกับ แมงยิ่งกับแมงสาบไม่เหมือนแมงสาบเลย แมงสาบออกจากรัง มาครับคานเดิมๆเหมือนจิ้งเหลน จบ cutscene แรกแล้วไว้เจอกัน part หน้า กดติดตามหรือกดถูกใจคลิปด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย